โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับแล้วก็ มารีวิวนะครับตัวละคร เบียคุยะนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัว ร่างของสงครามเลือดพันปีแล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับเป็นตัวละครใหม่ก็ใครที่ยังไม่เปิดสามารถไปเปิดได้นะตอนนี้มีตู้เขาเข้ามานั่นเองนะครับผม นะครับแต่วันนี้เรามาดูข้อมูลของเขากันบ้างเนาะนานๆทีนะครับเบียคุยะจะมี ร่างใหม่ออกมานะครับผม เบียคุยะอยู่ในสังกัดนะครับยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเนาะส่วนตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครสีน้ำสีม่วงนะครับผมแล้วก็ผู้สังหารนะครับเป็นผู้สังหารมนุษย์นะครับบวกนั่นเองเนาะก็ทำให้สังหารแรงขึ้นนะถ้าเกิดเจอกับศัตรูที่เป็นสังกัดมนุษย์นะครับผม ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ เบียคุยะนะครับผมเมื่อทำการโจมตีถ้าไม่ตายเนาะจะทำให้ศัตรูเนี่ย ติด2สถานะนะครับผมก็คือในเรื่องของ อัมพาตนะครับเจ้าตัวไฟช็อตเนาะแล้วก็กับอ่อนแรงนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการเบิกเนตรนะครับผมได้มาตัวเดียวนะครับ <laughs> หลังๆเนี่ยผมเปิดกาชาค่อนข้างจะโดนเยอะนะครับผมไม่ค่อยได้ออกก่อนในประมาณ 1-5 เนี่ยไม่ค่อยได้ออกนะครับตัวหน้าตู้ นะครับก็เลยได้มาแค่ อันเดียวตัวเดียวเนาะก็เบิกเป็น SP มานะครับตัวนี้ก็เน้นในค่า SP เป็นหลักนะครับเดี๋ยวคุยะ สำหรับลิงก์หรือว่าโซเนี่ยนะครับเป็นลด cooldown ท่า skill เนี่ย 14% นั่นเองนะครับ มาดูนะครับก็คือถ้าโจมตีกันบ้างนะครับรูปแบบการโจมตีก็จะเป็นตัวละครตีสีน้ำเงินหรือว่าตีระยะไกลนั่นเองนะครับแล้วก็เบียคุยะนะครับมีในเรื่องของปุ่ม EX มาให้ด้วย ก็ปุ่ม EX เนี่ยจะทำให้ศัตรูติด2สถานะแล้วก็ได้ในเรื่องของเกราะหรือว่า barrier ให้เขาด้วยนะครับ ก็ถ้าดูจากทุกการโจมตีเลยนะครับก็จะทำให้ศัตรูติด2สถานะทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผม มาดูที่ passive กันบ้าง passive เนี่ยมีหลบฉุกเฉินบวก2นะก็ทำให้ในการหลบคิวขึ้นนะครับ มีเพิ่มขอบเขตนะครับถ้าโจมตี skill นะครับ20% ทำให้ขอบเขตในการโจมตีเนี่ยโดนศัตรูได้ มากขึ้นนั่นเองนอกจากปกตินะครับ และอันสุดท้ายนะครับของ passive ติดตัวก็คือถ้าเกิดเลือดเต็มเนี่ย เพิ่มความเสียหายค่า skill 40% นั่นเองนะครับ มี ability เนี่ยจะบวกในเรื่องของ ค่าความเสียหายนะครับของ skill เนี่ย 60% นะครับมีลด cooldown 14% แล้วก็บิคุยะเนี่ยจะไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับไปได้ทุกด่านเลยที่มีสถานะผิดปกติไม่ต้องกลัวในเรื่องของสถานะผิดปกติเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ติดนั่นเองเนาะ มีนะครับในส่วนของฮิตนะครับของ skill เนี่ยบวกมาให้อีก2นะครับก็ แรงเนาะนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นแหละนะครับแล้วก็ฮิตท่าไม่ตายบวกอีก1เวลาติดสถานะผิดปกตินะครับก็บวกเพิ่ม5วินาทีนะก็จะอยู่นานขึ้น อ่ะนะครับก็มีเพิ่มนะครับทำให้ศัตรูที่อยู่ในสังกัดมนุษย์เนี่ย โอกาสที่จะติดสถานะเนี่ยก็มากขึ้นนะครับ มีในเรื่องของ buff นะครับทีมด้วยเนาะถ้าเกิดนะครับเบียคุยะเนี่ย ไปเนาะเพื่อนในปาร์ตี้ที่อยู่ในสังกัดของยมทูตเนี่ยนะครับจะทำ damage กับศัตรูที่ติดสถานะเพิ่มขึ้น 30% นะครับมีลดค่าพลังป้องกันนะครับ มีในเรื่องของ พอยเบสนะครับอันนี้ก็ จะ ตีศัตรูที่มีการต้านทานการ ล้มลุกได้นะครับหรือว่าตัวศัตรูที่มี super armor นะครับตัวนี้ก็ สามารถจัดการได้นะครับเบียคุยะก็ตีให้ล้มได้แหละนะครับพูดง่ายๆเลย มี Sharpshooter นะครับในเรื่องของการบล็อกการโจมตีสีน้ำเงินหรือว่าตัวตีระยะไกลเนี่ยเบียคุยะไม่สนนะครับผมไปได้นะครับน้ำหอมไปได้หมด นะครับมีเพิ่มนะครับพลังกดดันวิญญาณ 80% ในระยะเวลาหนึ่งนะถ้าเกิดศัตรูติดสถานะผิดปกตินั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่าน skill คร่าวๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงระดับหนึ่งเลยแหละนะครับแรงเลยแหละนะครับผม แล้วก็มาดูในเรื่องของลิงก์กันบ้างนะครับ ลิงก์น้ำหอมเลเวล20นะครับ R15 กับ20ก็ ตัวนี้นะครับผมจะใส่เป็นค่าของ SP เนาะหลักๆแล้วก็จะใส่คล้ายๆกันทุกตัวเลย นะครับกับเลือดเต็มนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 25% เปิบไป สำหรับเครื่องประดับนะครับที่ใส่เนาะก็จะเน้นในเรื่องของค่า SP นะครับจะมี ถ้วยชงชานะครับที่เพิ่ม แรงกดดันวิญญาณนะครับ 50% นะครับออฟบนแล้วก็ออฟรองเป็น แรงกดดันวิญญาณด้วย 30% แล้วก็มีตารองหัวหน้าหน่วยนะครับเพิ่มในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณแล้วก็ skill นะครับความเสียหาย skill นะ แล้วก็เป็นยาชูกำลังนะครับตรงนี้นะส่วนลิงก์ก็จะเป็นลด cooldown นะครับประมาณนี้ใส่ทุกอันเลยนะถ้าเกิดมี2ช่องก็จะใส่เป็นเพิ่มความเสียหายของท่า skill ก็ได้หรือว่าจะพวกเลือดเต็มเพิ่มพลังโจมตีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะเดี๋ยว ไปลุยกันนะครับเอาเบียคุยะไปลุยกันก็ ไปเดี๋ยวไปตีนี่ก่อนนะครับไปลองในด่านของน้ำหอมกันก่อนก่อนที่เราจะไปลอง ในส่วนของด่านอีเวนต์นะครับด่านบอสนั่นเองนะ ก็ จะเป็นด่านนี้นะน้ำหอมใหญ่นะครับเบียคุยะลุยนะครับ ดูก่อนนะเอาตัวออกก่อน ประมาณนี้ ปึ๊บ อ่ะนะครับก็จะมีตัวละครที่มีเกาะหนานะแล้วก็มีบ่อเน็ตชานะครับที่ เราไม่ต้องระวัง <laughs> เพราะว่า สบายอยู่แล้วไม่ติดสถานะนั่นเองนะ Let's go ลุย เดี๋ยวไปดูด้วยว่า damage movement เป็นยังไง skill ก็ เรามาลองในเรื่องของ skill ตีปกติก่อนเนาะ4 step นะครับ 2 3 ปล่อยเซมบงซากุระไปข้างหน้าเหรอ แต่ว่าศัตรูจะมีเกาะหนา นะครับ skill ที่หนึ่งเป็นยังไงนะฮะมาดูกัน
どけ。
ปึ้ง นะเซมบงซากุระไปด้านหน้านะครับ step ในการหลบก็พิ้วอยู่พอสมควร ไม่ได้ไกลมากเนาะ skill หนึ่งอีกที เฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ นี่ skill ที่หนึ่งปึ๊บ นี่ มา skill ที่สอง skill ที่สองจะเป็น เรียกเซมบงซากุระออกมานะครับ คล้ายๆเหมือน vortex แต่มันไม่ใช่ vortex ป่ะ
甘いな。
มันแค่แบบรวบมอนป่ะ แล้วเรา skill ที่สามก็ เซมบงซากุระ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าเป็น full screen skill ที่สามดูดี มา skill ที่สองใหม่นะ
甘いな。
เนี่ยนะครับมันรวมมอนนะ มันจะรวมมอนปะ เดี๋ยวไปลองอีกทีดิ
どけ。
skill หนึ่งไปก่อนนะครับ skill สองเอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวรอมันเยอะๆก่อน แต่ skill เอา skill สอง
甘い。
ไม่รวมนะมันไม่ได้รวบเนี่ยเพราะว่าถ้ารวบมันต้อง ไปอยู่ด้วยกัน ใช่ไหม ไอ้ทีนึง
甘いな。
นะครับมันไม่ได้รวมมอนนะ มันแค่ทำมาเหมือนเป็นรวมมอนเฉยๆดูดีนะครับ อันนี้เราไม่ติดสถานะนะ ไป let's go ลองดูในเรื่องของ EX ไหมปุ่ม EX เป็นไง
終わりだ。
นะ EX แล้วก็มี เต็มวง ซากุระนะครับมาเป็นเกราะให้เรา
よく見。どけ。
gameplay ก็ไหลลื่นนะ
甘いな。
ไอ้หนู
どけ。
เออ
よく見。甘いな。どけ。
มานะครับ เจอ ultimate กันหน่อยเป็นไง
よく見るがいい。これは視界。ただの千本桜。
อันนี้เป็นร่างหลังฟื้นจากการตุยไปนะ หลังจากที่เขาโดน ใครดูอนิเมะก็จะเห็นนะว่า เขาโดน
で、
ช่วงชินดับวิญญาณไป แล้วก็ไปรักษาตัวกลับมา อ่ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลงอีเวนต์กันบ้างนะครับในด่านอีเวนต์ ตรงเงื่อนไขอยู่นะอีเวนต์นะครับนี่ ผมยังไม่เล่นเลย ก็เป็นตัว ที่ชนะสีแล้วก็ชนะสังกัดด้วยนะครับ เพราะว่าศัตรูเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ ส่วนกติกานะครับเห็นไหมจะมีตัวละครที่มี super armor ด้วยก็คือเราตีมันไม่ล้มแต่ว่าเดี๋ยวเบียคุยะเนี่ยจะจัดการให้นะ เพราะว่าเบียคุยะมี เอฟเฟกต์ไฟเบรกนะครับ ตีตัวละครที่ต้านทานได้ ต้านทานไม่ล้มได้ อ่ะไม่มีบ่ออะไรนะ ไม่ได้มีบ่อมีอะไรสถานะ ไปลองกันนะครับ gameplay ลื่นไหลอยู่นะ
遅いのはどち
อันนี้เราจะมาดูความลื่นไหลของเขา
甘いな。
อยู่ไหนหนุ่ม ไหนกัน
どけ。
ขออนุญาตใช้ X
終わりだ。甘いな。
มีเกาะแล้วตอนนี้ อยู่ไหนกันครับ
よく甘いな。
ไม้หนุ่ม
どけ。
ที่มีเกาะนะ ตีพี่เข้าเปล่า
どけ。よく
ตีพี่ไม่เข้าดิ
甘いな。
ยืนตีพี่เดี๋ยวเขาตีเลยตี กลัวอย่างเดียวคือพวกนี้มันชอบมีนี่ไงแผลชะกันเฮ้ยแต่เราไม่โดนสถานะนี่หว่า เอาเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ตายละ มาดเดินเลิก ผมประมาทเลย เกือบตุย อ่ะได้เวลา อุ้ยตายเลยว่ะ บอสกาดเกิน
礼を言うぞ。
โอเค ก็ เล่นชิลนะ นะครับ movement หรือว่า skill ไหลลื่นนะครับ damage จัดจ้าน รับมา500,000โอเค แล้วอย่าลืมนะเพื่อนๆอีเวนต์นี้ มันแจกอันนี้ด้วยนะ แจกแก่นแท้ที่เราสามารถเอาไปเบิกเนตรได้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวละครซ้ำด้วยจะเป็นสีเขียว อันนี้จะเป็นสีเขียว นี่ คือกิจกรรมนี้ก็ ดี สีเขียว นะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆอยากได้สีอะไรกันนะ ก็เราได้ทำการนะครับ เอาเบียคุยะไปทดลองแล้วเนาะก็ในเรื่องของmovement หรือว่าการใช้ skill gameplay เนี่ยผมว่าลื่นไหลแล้วก็คล่องแคล่วนะครับ ดูดีสำหรับผมนะ ผมว่าดูดี แล้วก็ damage นะครับ โอเคเลยแรงเลยแหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าแต่ผมว่าคิดว่าก็เป็นตัวละครนะครับ สีม่วงอีกหนึ่งตัวนะที่แรงเลยนะครับ แล้วก็มีข้อดี หลักๆเลยผมคิดว่ามีข้อดีอยู่2อย่างก็คืออันแรกเลยคือไม่ติดสถานะด้วยนะครับส่วนอันที่2เนี่ย ก็คือมีในเรื่องของ EX ที่ทำให้เขาเนี่ยมีในเรื่องของโล่หรือว่าบาเรียทำให้เขาจะไม่ได้รับความเสียหายเลยในระยะหนึ่งเลยนะก็มันง่ายต่อการ auto นะสำหรับใครที่ชอบ auto ไว้เนาะนะครับประมาณนี้นะครับก็ส่วนตัวแล้วผมชอบนะ ร่างนี้ส่วนตัวแล้วชอบแล้วก็รอนานนะครับถ้าเกิด ในคลิปที่ผมเคยพูดว่าผมอยากได้เบียคุยะร่างใหม่ๆบ้างเพราะว่าไม่ค่อยมีนะผมว่าจะไปออกพวกตัวอวย <laughs> กันส่วนมากนะครับประมาณนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูกันแบบเพลิดเพลินเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ